พี่น้องเอ้ยหมดแล้วครับแข่งกีฬา กีฬาอย่างไร <laughs> แข่งกีฬาพี่น้องแข่งกีฬา แข่งกีฬาพี่น้องแข่งกีฬา มาประทันพี่น้องมาประทันนะ โอ้ โอ้พุ่นอ่ะ เออ เอ้ยกลับไปกลับไปร่มพี่น้องกันพี่ซี โอ้ยเวลาพี่น้องมงคลแล้วพุ่นละ โอ้ พี่น้องมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยังเร็วเลยพี่น้องเอ้ย ดูพี่น้องดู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  การเข้างานพี่น้อง เออ โอ้เห็นระวังเลยปุ่นล่ะ คนยาวเป็นกิโลพี่น้องเลย เออ กีฬาพี่น้องแกงกีฬาจักรยานพี่น้องมือไหนจักรยาน อยู่หน้าร้านเพื่อนยี่ซีทำงานนี่แหละ พุ่นล่ะมีฮอดการเวลาแล่นอยู่พุ่น สวัสดีพี่น้อง มึงในชุดเห็นงานอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ โอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ยพูดเงาจนไปฮอดเป็นกิโลพุ่นล่ะ นะครับชมบรรยากาศ สมโศกกีฬาเพิ่นก็ได้มามื้อนี้พี่น้องพี่ซีได้มาเข้างานตอนแรงจักรยานมาพอดี มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว อู้ ยาวเป็นกิโลพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ หลายคักหลายแน่ อยู่หน้าร้านอาหารพยีซีเฮ็ดงานได้เลยพี่น้อง นี่ครับร้านอาหาร นี่ครับร้านอาหารนะ ไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยว่ามังการเวลาเรียนช่วยรวยรวยทั้งฝ่าพี่น้อง เชียงบินกับพ่อเชียงบินเด้ อย่างนั้นก็มาอีกเลยพี่น้องไปอีกแล้ว ป้าดเผื่อคนมาหลายแต่พี่น้อง เออไปอีกแล้ว วนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อย่างนั้นก็มาอีกแล้ว คนเนี่ยมาหลายก็เราก็เดียดแต่พี่น้อง แหนมกับประทัดแม่พี่น้องว่าหันแม่จักรยานแม่โอ้ เชียงบินกับพ่อเชียงบินแล้วเรื่องถึงหมด ดีนะพี่น้อง <laughs> ยังไม่ทันมาอีกเลยพี่น้องยังตั้งหลายเลย ไปชุดหนึ่งแล้วพัน ถ่ายน้ำกับประทันไหม เนี่ยมันเร็วเดี๋ยวก็ได้ก็เดี๋ยวเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ พีซีก็ฝากไว้ตรงนี้แหละครับเนาะที่ขอไปเห็นงานต่ออีกแล้วพี่น้องเลยสมสุขก็มาได้เบิ่งน้อยหนึ่งก็เอาแล้วพี่น้อง เพราะได้เป็น ว่าได้เบิ่งกีฬาโอลิมปิกกันเพิ่นเนาะ เอามาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วโอ้วายที่เสาไป โอ้ยไหวก็เราก็เดียวพี่น้องเลย แนมรับกับประทัน ไม่แล้วไม่แล้ว เออไปแล้ว <laughs> โอ้ยางเลี้ยวเลยพี่น้องเลยพุ่นล่ะ โอ้ย ครับก็จะเศร้าซะแล้วพี่น้องพี่น้องไปหลายๆเราจะเข้างานต่อได้พี่น้องลงมึงทุเรียนงานออกมาไปขายเบิ้ลพี่น้อง <laughs> เอาไว้เจอกันไหม